ปฐมเทศนา และสี่สถานที่เสด็จดับขันธปรินิพพาน อันนี้เป็นสถานที่เกี่ยวข้องกับพุทธประวัติในเหตุการณ์ใหญ่ๆในพระชนมชีพของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง ส่วนสถานที่อื่นนั้นก็เป็นสถานที่เสด็จไปผ่านไปไปประทับทรงบำเพ็ญพุทธกิจอะไรต่างๆ แม้จะมีความสำคัญแต่ว่าก็ถือว่ายังไม่ใช่สังเวชนียสถาน วันนี้เราเดินทางมาถึงจุดนี้ก็เข้าสู่สังเวชนียสถาน ในลำดับที่หนึ่งสำหรับการเดินทางของเรา คือถ้าว่าตามลำดับในเหตุการณ์ของพุทธประวัติแล้วก็อาจจะสับกันไปสับกันมาบ้าง อันนั้นก็เป็นเรื่องของเส้นทางที่จะเดินทางไปได้โดยสะดวก ทีนี้ในการมาถึงสถานที่ตรัสรู้นี้ เราพูดได้ว่านี่แหละคือจุดเริ่มต้นของพระพุทธศาส